เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ เราจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ สถานที่ภายนอกเป็นส่วนประกอบ จะอยู่บ้านจะอยู่วัดหรือสถานที่ทำงาน หรือ ตรงไหนๆบนพื้นโลกนี้ มันก็อยู่ได้ทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่ใช่สมรภูมิ รบ หรือไม่ใช่เมืองที่กันดารแร้นแค้นอดอยาก หรือเป็นบ้านเมืองที่มีโรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าเป็นที่ ซ่องสุมนะโจรหรืออะไรก็แล้วแต่ นะ ตรงนี้ ถ้าเราอยู่ตรงสถานที่ที่เป็นธรรมชาติ นะคะ อยู่ใน ท้องทุ่งทุ่งนาป่าเขา ในบ้านในเรือนในสวนอะไรก็ได้ เป็นสถานที่ที่เราปฏิบัติแล้วเกิดความสงบสุขได้ไม่มีเสียงรบกวนอันนั้นแหละใช้ได้นะคะ ห่างไกลจาก แหล่งอบายมุขห่างไกลจาก แหล่งที่มีเชื้อโรคนะคะ ห่างไกลจากสงคราม ห่างไกลจากโรงงาน หรือ สถานที่ รบราฆ่าฟันกันพวกนี้แหละนะคะ ห่างไกลจากสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ถือว่ามีประโยชน์หมดเลย โดยเฉพาะในบ้านนะคะ ในบ้านที่สงบสุข ที่ไม่มีผู้คนพลุกพล่าน ไม่ใช่สถานที่สัญจรไปมานี่นะ เราอยู่ตรงนั้นเราสามารถจะปฏิบัติอยู่กับลมหายใจนะคะ เดินจงกรมนั่งสมาธิเจริญภาวนามยปัญญาได้ทั้งนั้นเลย นะคะ จะเป็นตรงไหนก็แล้วแต่นี่แหละ ฉะนั้นเราอย่าไปบอกว่าต้องไปวัดถึงจะต้องปฏิบัติได้ หรือจะต้องไปตรงนั้นตรงนี้นะคะ มันไม่ต้องมีข้อแม้นะคะ ถ้าจะปฏิบัติ ต้องอยู่บริบทดูบริบทตนเองว่าขณะนั้นเรามีภาระอะไรไหม ถ้ามีภาระต้องดูแลพ่อแม่ที่ช่วยตัวเองไม่ได้ หรือเด็กๆที่ช่วยตัวเองไม่ได้ นะคะ หมายถึงชีวิตเนี่ยนะคะ หมายถึงชีวิตคนที่เราจะต้องดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายาย หรือว่าลูกหลานที่เราต้องดูแล ส่วนกิจการงานอื่นๆเนี่ยเราวางได้นะคะ เราพักได้ ไม่ต้องเอามาเป็นเรื่องใหญ่นะคะ แต่เรื่องสำคัญคือถ้ามันมีผู้คนที่เราจะต้องดูแลอย่างนี้ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ อันนั้นดูแลไป แล้วก็อยู่หน้าจอนะ ฟังจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ ปฏิบัติตามได้ เพราะสมัยนี้ โซเชียล สะดวกสบายไปหมดเลย ธรรมะมาถึงที่ห้องนอนห้องพระในบ้านใน อาสมในห้องส่วนตัวได้หมดทุกที่เลยนะคะ เราสามารถที่จะคลิกเข้าไปแล้วปฏิบัติตามได้เลย นะคะ โซเชียลสมัยนี้สะดวกไปหมด ไม่ต้องเดินทางไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้ว นะคะ มันลำบากมากมายนะคะ เสียเงินเสียทอง นี่แหละ พอเรารู้อย่างนี้แล้วก็จงใช้เวลาที่มีลมหายใจให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ เกิดประโยชน์สูงสุดก็อาศัยลมหายใจเข้าไปทะลุทะลวงไปจัดการกิเลส นะคะ ลมหายใจนี่แหละพระพุทธองค์ก็สอนว่าลมหายใจสามารถที่จะ ชำระกรรมชำระเวร นะคะ ไปกำจัดบาปอกุศลรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ทั้งกายและจิตของเราให้มันหมดไปให้มันดับไปให้มันนิโรธไปนั่นเอง นี่แหละคำสอนมีอย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องไปหาเหตุหาผลแล้วมานั่งปฏิบัติเลย นะผู้ที่หาเหตุหาผลเนี่ยส่วนใหญ่จะปฏิบัติไม่ได้เพราะว่าความคิดมันเยอะ หาเหตุหาผลหาปรัชญาหรือว่าตั้ง คำจำกัดความขึ้นมามากมายเลย มาจดมาเขียนมาบันทึกอะไรมากมายแต่ไม่ได้ปฏิบัติอันนั้นก็ไม่มีประโยชน์นะคะ ได้แต่ไปจำไปจดไปจำไปเขียนไปบันทึกไว้ไม่มีประโยชน์อันนั้นเป็นทางโลกไป ถ้าจะเข้าสู่ทางธรรมต้องวางทุกอย่างเรื่องทางโลกเรื่องขีดเรื่องเขียนอะไรทั้งหลายวางไว้เลยมาอยู่กับลมหายใจไม่ต้องมาใช้ปากกาไม่ต้องมาใช้ดินสออะไรไม่ต้องไปทำชีททำรายงานอะไรทั้งสิ้น อันนั้นมันเป็นทางโลก ทางธรรมต้องมาคำแมวท้องยืดตัวขึ้นยกไหล่ขึ้นสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้ม สัญญาความจำเก่าๆเรื่องข้ออรรถข้อธรรมอะไรทั้งหลายไม่ต้องไปจดไปจำไม่ต้องไปบันทึกมันนะคะเพราะว่าพระพุทธองค์ให้เราลืมพวกนี้ให้เราคลีนพวกนี้ คลีนสัญญาความจำเก่าๆหลายภพหลายชาติจะเป็นเรื่องดีเรื่องเลวร้ายเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ให้ใช้ลมไปคลีนทำความสะอาดใช้ลมกระทุ้งกระแทกให้มันผุดขึ้นมา ให้มันเป็นเวทนาที่ร่างกายให้มันเป็นความรู้สึกที่จิตใจความรู้สึกทุกข์ทรมานนั่นเองนะคะบีบคั้นอดทนอดกลั้นเอา นะจะทุกข์จะถูกทรมานแบบไหนนะคะ จะเป็นเรื่องเจ็บป่วยนะคะทางกายนะคะเรื่องความคิดฟุ้งซ่านทางจิตใจ นะเป็นโรคทั้งหลังทั้งโรคจิตโรคประสาทโรคเครียดอะไรทั้งหลายทางจิตใจก็อาศัยลมหายใจนะให้เรามาขุดมาคุยมากระทุ้งกระแทกออกมาให้มันเป็นเวทนาเป็นความรู้สึกแล้วก็ยิ้มให้ส่งยิ้มส่งยิ้มส่งมันก็จะหมดไปทุกครั้ง กัน1 ชั่วโมงเนี่ยทำไปให้ได้1 ชั่วโมง30 นาทีเอาไม่อยู่นะทำยังไม่ถึงที่แค่10 นาที20 นาทีเอาไม่ถึงที่หรอกนะคะเราอย่าไปเอาใจกิเลสว่าทำ10ก็พอ20ก็พอ30ก็พอไม่ได้ ต้องทำให้ถึง1 ชั่วโมงมันเป็นเกณฑ์มาตรฐานที่1 ชั่วโมงนี้ร่างกายเรามาเริ่ม นะคะ มีอะไรอะไรผุดขึ้นมานั่นเองนะคะความจำสัญญาเก่าๆผุดขึ้นมา มันจะเข้าสู่ฌานภวังคจิตต้อง1 ชั่วโมงขึ้นไป ทุกข์ทรมานโรคภัยไข้เจ็บที่มันนอนเนื่องอยู่อนุสัยกิเลสที่นอนเนื่องอยู่นะคะต้องให้ได้1 ชั่วโมงขึ้นไปมันจึงจะผุดขึ้นมาให้เราเห็น นะคะเหมือนล่อ น้ำบ่อล่อปลาล่อหนูล่ออะไรเอาน้ำไปล่อต้องใช้เวลาสักหน่อยมันจึงจะผุดขึ้นมาโผล่ขึ้นมานั่นเอง อันนี้กิเลสก็เช่นกันนะคะต้องลมหายใจสูดเข้าปล่อยออกสูดเข้าปล่อยออกอยู่เสมอเสมอ จนกว่าถึง1 ชั่วโมงนะมันเริ่มโผล่หัวขึ้นมาให้เห็นกิเลสความโกรธผุดขึ้นมาความโลภผุดขึ้นมาความหลงผุดขึ้นมา ความกิเลสตัณหาอุปาทานในขันธ์ห้าความ ข้าเก่งข้าแน่ข้าสวยข้ารวยข้าหล่อผุดขึ้นมาผุดดับผุดดับผุดดับไปเรื่อยๆเพียงเราไม่ต้องทำอะไรเห็นอะไรก็ยิ้มส่งยิ้มส่งยิ้มส่งอยู่กับลมไปเรื่อยๆถึงแม้อยู่กับลมเราไม่เห็นนะเวทนาเราก็มาอยู่กับลมมันก็จะเกิดดับเกิดดับเพราะว่า จิตของเรามันมาอยู่กับความว่างร่างกายมันเจ็บขึ้นมามันก็จะดับไปมันรู้อยู่นะ มาอยู่กับลมมันเห็นชัดเลยเห็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน แต่ใจเรามาอยู่กับลมหายใจร่างกายให้มันทำงานไป นะเดี๋ยวสิ่งนั้นเกิดขึ้นมามันก็จะดับไปความคลั่นเนื้อคลั่นตัวความเจ็บปวดทุกข์ทรมานความไม่สบายกายไม่สบายใจมันก็จะผุดขึ้นมาแล้วก็ดับไปผุดขึ้นมาก็ดับไปเกิดดับเกิดดับ อย่างนี้แหละไปเรื่อยๆพอมันดับ1 ชั่วโมงนี่มันได้ดับเยอะแยะมากมายเลยนะคะกิเลสมันดับไปนิโรธไปนะ ทำต่อเนื่องเลยนะคะครั้งต่อไปพอเราลุกจิบน้ำทำภารกิจอะไรเรียบร้อยแล้ว นะไปนั่งต่อให้ได้อีก1 ชั่วโมงนี้นะ ถ้าเราเพียรทำอย่างนี้นะ มันจะทำให้เข้าสู่การบรรลุธรรม7 วันนี้บรรลุธรรมแน่นอน สูตรสำเร็จที่พระพุทธเจ้าให้นะคะ เราต้องพิสูจน์นะคะ เราอย่าเก็บไว้บนหิ้งบูชา ว่า7 วันบรรลุธรรม10 วันบรรลุธรรมให้นำมาพิสูจน์ให้ได้ แล้วลูกจะได้คำตอบแน่นอนไม่มีอะไรยากหรอกนะคะ ฉะนั้น นะธรรมะวันนี้ก็คือ ทุกอย่างจบที่ลมหายใจนั่นเองถ้าไม่มีลมหายใจก็ทำอะไรไม่ได้ไม่มีผลอะไรเลย นะธรรมะวันนี้จะเป็นวันนี้วินี่นาทีนี้ชั่วโมงนี้ก็คือจบที่ลมหายใจ ถ้าลมหายใจหมดเราก็ทำอะไรไม่ได้นั่นเองนะคะไปตามแรงกรรม นะไม่รักษาศีลก็ลงอบายภูมิไม่อยู่กับลมหายใจไม่เจริญอานาปานสติไม่ทานไม่ รักษาศีลไม่เจริญภาวนาก็ลงสู่อบายภูมิลงสู่ ทุคติภูมินั่นเองนะคะ ไม่ปลอดภัยฉะนั้น นะธรรมะวันนี้จึงอยู่กับลมหายใจนะคะ สำคัญที่สุดนะคะจบที่ลมหายใจนั่นเองนะคะขอให้สำเร็จนะคะขยันค่ะ